สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้เราจะมาพูดถึงคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของเวกเตอร์ตอนที่หนึ่งนะครับเรามาดูโจทย์ เรื่องเวกเตอร์ในรอบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โจทย์บอกว่า ให้ u และ v เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ และเซตาเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ u และ v ถ้า u ลบ สอง v ตั้งฉากกับ สี่ u บวก v แล้ว sec เซตามีค่าเท่าใด นะครับนะข้อนี้ก็นักเรียนก็ต้องเออ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า dot product นะครับแล้วก็ พีชคณิตของเวกเตอร์นะครับเรามาทบทวนกันก่อนนะครับนะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเวกเตอร์ u นะครับเรามีเวกเตอร์ u นะครับในระนาบสองมิติหรือว่าใน ปริภูมิสามมิติก็ได้นะครับแล้วก็มีเวกเตอร์ v ครับ นะเราจะได้ว่านะครับ u v นะครับ u v นั้นจะเท่ากับ นะครับ ขนาดของ u นะครับขนาดของ v แล้วก็โคไซน์เซตา ครับนะโดยที่เซตานั้นเป็นมุมระหว่าง เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับอันนี้ก็คือสิ่งแรก ที่เรารู้นะครับนะแล้วก็ วิธีการคำนวณนะครับนะวิธีการคำนวณ u v นั้นก็ ใน ในข้อนี้เนี่ยนะครับไม่ได้บอกเวกเตอร์ uv ว่ามีพิกัดอะไรมาครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่า u นะครับเวกเตอร์ u นะครับ นะมีพิกัดเป็น ยู หนึ่ง ยู สอง นะครับ นะแล้วก็อาจจะ ยู สาม ก็ได้นะครับ นะขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในสองมิติหรือสามมิตินะครับสมมติว่า ยู หนึ่ง ยู สอง แล้วก็ ยู สาม นะครับ แล้วก็เวกเตอร์ v นะครับเท่ากับ เวกเตอร์ วี หนึ่ง นะครับ วี สอง แล้วก็ วี สาม นะครับสิ่งที่เราได้นะครับโดยนิยามนะครับเราจะคำนวณ dot product นะครับ u v นะครับหรือว่าผลคูณภายในนะครับ หรือว่าผลคูณ dot นะครับนะก็จะเท่ากับ ยู หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง บวก ยู สอง นะครับ วี สอง แล้วก็บวกกับ ยู สาม วี สาม นะครับอันนี้ก็คือการคำนวณในแง่ของพีชคณิตนะครับนะเราก็จะเห็นว่า u v นั้นนะครับเราสามารถคำนวณในแง่ของพีชคณิตได้นะครับนะเหตุผลที่เราต้องนิยาม u v เป็นตัวนี้นะครับนะมันมาจากนะกฎของโคไซน์นะครับนะมาจากกฎของโคไซน์ ครับมาจากกฎของโคไซน์ นะครับ นะนักเรียนลองคำนวณดูได้นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเวกเตอร์ uv นะครับแล้วเราก็วาดสามเหลี่ยม นะครับเสร็จแล้วเราก็มีขนาด u ตรงตรงนี้นะครับขนาด v นะครับนะก็เป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมนะครับนะแล้วเราก็ใช้กฎของโคไซน์ ปรากฏว่า สมการที่ได้ออกมานะครับก็คือสมการนี้นะครับแล้วก็เทอม ที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับนะก็จะจะมันจะมีเทอมที่ เกี่ยวข้องกับเทอมนี้อยู่นะครับก็คือมี ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ยู สอง วี สอง ยู สาม วี สาม นะครับเขาก็เลยนิยามให้เป็น u v นะครับนักเรียนสามารถทำในสองมิติก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยขยายมาเป็นสามมิตินะครับเพราะฉะนั้นทางซ้ายมือเนี่ยนะครับคำนวณออกมาเป็นตัวเลขก็จะบ่งบอกถึง ค่าในเชิงพีชคณิตนะครับ u v ส่วนขวามือนะครับนะก็จะบอกภาพในเชิงของเรขาคณิตนะครับก็คือเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง ภาพทางเลขาคณิตกับ พีชคณิตเข้าด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เรารู้ก็ก็มาจากการคำว่าตั้งฉากนะครับ เวกเตอร์ u กับ v จะตั้งฉากกันนะครับเมื่อไหร่นะครับ นะก็คือ สิ่งที่เราได้จากตรงนี้นะครับก็คือ u จะตั้งฉากกับ v นะครับก็คือมุมเซตานั้นนะมีค่าเป็น เก้าสิบ องศานะครับหรือว่าเซตานั้นเท่ากับพายส่วนสอง นะครับแต่แต่ว่าพายส่วนสอง cos เซตานะครับโคไซน์เซตาโคไซน์พายส่วนสอง ก็คือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นมันตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อ u v นั้นเป็นศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์สองเวกเตอร์จะตั้งฉากกันนะครับ นะก็ต่อเมื่อเอามา dot กันแล้วกลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่นักเรียนต้องใช้นะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์นะครับโจทย์กำหนดมาให้นะครับ ว่า u ลบ v นั้นตั้งฉากกับ สี่ ยู บวก v นะครับเมื่อสักครู่นี้เราบอกไปแล้วว่า ถ้าเวกเตอร์สองเวกเตอร์ตั้งฉากกันนะครับก็ต่อเมื่อ มัน dot กันแล้วเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะครับก็คือเราได้ว่า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากโจทย์กำหนดมาให้นะครับ เราก็จะได้ว่า u ลบ สอง วี นะครับ dot กับ นะครับ dot กับ สี่ ยู บวก v นะครับ สี่ ยู บวก v ตัวนี้นะครับจะได้เท่ากับศูนย์ นะครับจะได้เท่ากับศูนย์ นะทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับว่าเราจะคำนวณ u ลบ สอง v dot กับ สี่ ยู บวก v อย่างไรนะครับนะก็ปรากฏว่าการการ dot กันนั้นนะครับนักเรียนอาจจะมองเป็นผลคูณนะครับชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นเป็น dot product นะครับเป็นผลผลคูณ dot นะครับหรือว่า inner product ผลคูณภายในนะครับ นะซึ่ง การคูณเนี่ยนะครับนักเรียน จำไว้เลยนะครับส่วนใหญ่การคูณในวิชาคณิตศาสตร์นะครับรวมถึงการการคูณไอ้ dot ตัวนี้ด้วยเนี่ยนะครับ การคูณ นะครับจะมี สมบัติ นะครับการกระจาย นะครับก็คือมี distributive law นะครับก็คือกระจายสมบัติการกระจายอะไรก็คือการกระจายเข้าไปในการบวกกับการลบนะครับนะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนมี อย่างเช่นตัวเลขใช่ไหมครับนักเรียนมีสอง นะครับคูณกับนะครับสี่บวกห้า นะครับนักเรียนก็กระจายเข้าไปกลายเป็นสองคูณสี่ บวกกับสองคูณห้า นะครับนะหรือว่าถ้าเกิดเขียนในรูปของตัวแปรนะครับนะที่เป็นจำนวนจริง นะครับ นักเรียนก็อาจจะเขียนว่าถ้าเกิดเรามี a นะครับ คูณกับ b บวก c นะครับนักเรียนก็สามารถกระจายเข้าไปได้นะครับกลายเป็น a คูณกับ b บวกกับ a คูณกับ c นะครับอันนี้จะกระจายได้ทั้งทางซ้ายและทางทางขวาเลยนะครับ a อยู่ทางขวามือก็ได้ นะไอ้เจ้า dot product นะครับก็เหมือนกัน นะครับก็เป็นก็มีสมบัติการกระจายนะครับในคณิตศาสตร์ระดับสูงขึ้นไปนะครับมันก็จะเรียกสมบัตินี้ว่าเป็นการคูณนะครับเป็น bilinear นะครับ นะ แต่ว่าในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยนักเรียนก็จำไว้ว่ามันจะมีสมบัติการกระจายเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆกระจายเข้าไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครชำนาญแล้วก็อาจจะกระจายแบบคูณแบบ a บวก b คูณ c บวก d ก็ได้นะครับ อันนี้นักเรียนก็ค่อยๆกระจายเข้าไปนะครับนะก็กระจายเข้าไปก็มอง ตัว u ลบ สอง v นะครับเป็นก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็กระจายเข้าไป dot กับ สี่ ยู นะครับแล้วก็ dot กับ v ก็ได้นะครับกระจายเข้าไป ทีละตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าผมกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น u ลบ สอง v นะครับ dot กับ สี่ ยู นะครับแล้วก็บวกกับ u ลบ สอง v นะครับแล้วก็ dot กับ v นะครับเท่ากับศูนย์นะครับถ้าถ้าใครยังไม่ชำนาญก็กระจายอย่างที่ผมกระจายนะครับเสร็จแล้วก็เอา อันนี้เราเมื่อสักครู่นี้กระจาย dot ไปทางซ้ายนะครับต่อมาเรามี dot อยู่ทางขวาเราก็กระจาย dot เข้าไปทางขวามือได้นะครับกระจายกระจายเข้าไปในผลบวกหรือผลต่างก็ได้นะครับก็กระจายต่อนะครับก็จะกลายเป็น กระจายเข้าไปเอา สี่ ยู กระจายเข้าไปใน u นะครับก็จะกลายเป็น สี่ ของ u u นะครับแล้วก็ลบกับ นะครับสองของ v u เอ่อเป็นแปดนะครับสี่คูณสองเป็นแปด ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นแปดนะครับ นะเสร็จแล้วเราก็ อีกเทอมหนึ่งนะครับก็บวกกับนะครับเอา v กระจายเข้าไปใน u นะครับก็กลายเป็น u v นะครับแล้วก็ลบกับสองของ v v ก็เท่ากับศูนย์ นะครับ ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนต้องทราบอีกอันหนึ่งนะครับนะหรือว่าเราดูอาจจะอาจจะดูจากสูตร u v ตรงนี้ก็ได้นะครับนะเวลาที่เรามี u u นะครับนะเพราะฉะนั้น u กับ v ก็เท่ากันนะครับนะตัวนี้ก็จะกลายเป็น u หนึ่ง นะกลายเป็น u หนึ่งกำลังสองนะครับพอ u u กับ v เท่ากันก็กลายเป็น u หนึ่งกำลังสอง บวกกับ u สองกำลังสองแล้วก็บวกกับ u สามกำลังสามนะครับนะเพราะฉะนั้น u u ก็จะกลายเป็น u หนึ่งกำลังสองบวก u สองกำลังสองบวก u สองกำลังสาม นะครับซึ่งมันก็คือขนาดของ u กำลังสองนั่นเองนะครับนะขนาดของ u นะครับถ้าเกิดใช้ ว่าถ้าเกิด u เป็น u หนึ่ง u สอง u สามนะครับขนาดของ u ก็เป็น square root ของ u หนึ่งกำลังสองบวก u สองกำลังสองแล้วก็บวก u สามกำลังสองนะครับซึ่งได้มาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ นะเพราะฉะนั้น u u ก็จะกลายเป็นขนาดของ u กำลังสองนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็เขียนใหม่นะครับก็กลายเป็น นะกลายเป็นสี่คูณกับ ขนาดของ u กำลังสอง นะครับลบแปด v u บวก u v นะครับแต่อย่าลืมว่านะครับนะ v u กับ u v นะถ้าเราดูจากสูตร u v กับ v u นะครับดูสูตรตัวนี้นะครับนะอันนี้เป็นผลคูณของจำนวนจริงนะครับนะเพราะฉะนั้น u หนึ่ง v หนึ่ง ก็จะเท่ากับ v หนึ่ง u หนึ่ง นะครับ นะ u สอง v สอง ก็เท่ากับ v สอง u สอง u สาม v สาม ก็เท่ากับ v สาม u สาม ก็แสดงว่านะครับ u v นั้นมีสมบัติการสลับที่ได้นะครับเพราะฉะนั้น u v ก็จะเท่ากับ v กับ u นะครับ u v เท่ากับ v กับ u นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะครับนะก็คือ ลบแปด v u บวก u v นะครับก็ มองเป็น u v เฉยๆก็ได้นะครับนะก็จะกลายเป็น ลบแปด v เอ่อ v u เปลี่ยนเป็น u v นะครับลบแปด u v บวก u v ก็เหลือลบเจ็ด u v นะครับแล้วก็ลบสอง v v ก็กลายเป็นลบสอง ขนาดของ v กำลังสอง นะครับก็จะเท่ากับศูนย์ ทีนี้โจทย์นะครับโจทย์กำหนดมาให้ว่า u v เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ u กับ v เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยคำว่าเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับอันนี้นักเรียนก็ต้องรู้อีกว่าเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนั้นก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเราทราบว่าขนาดของ u เป็นหนึ่งแล้วก็ขนาดของ v เป็นหนึ่งนะครับเพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้ u กับ v ขนาดเป็นหนึ่งเราก็แทนค่าตัวเลขเข้าไป นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นะครับก็คือได้เป็น ขนาดของ u เป็นหนึ่งขนาดของ u กำลังสองก็เป็นหนึ่งก็กลายเป็นสี่ นะครับลบกับเจ็ด u v นะครับ ลบกับสอง v ขนาดของ v กำลังสองก็เป็นหนึ่งนะครับลบกับสองก็เท่ากับศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้ออกมาเป็น นะครับก็ได้ออกมาเป็น u v นะครับ u v ผมย้าย u v ไปทางขวานะครับอันนี้สี่ลบสองก็เหลือสอง นะครับนะก็เป็นสอง นะครับสองส่วนเจ็ด นะเป็นสองส่วนเจ็ดนะครับ นะ ก็ได้มาออกมาว่า u v เป็นสองส่วนเจ็ดนะครับทีนี้ก็โจทย์ให้หา sec เซตานะครับ sec เซตา ที่เราก็มาดูว่า sec เซตาคืออะไรนะครับนะ sec เซตาก็คือ เซตาเป็นมุมระหว่าง u v นะครับแต่ว่าเรามี u v เท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็โคไซน์เซตา นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับนะก็แทนค่าเข้าไปเลยแล้วก็เราก็รู้อีกว่า u กับ v นั้นนะครับขนาดนั้นเป็นหนึ่งนะครับเพราะว่า u u กับ v เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ออกมานะครับ นะเราก็จะได้ว่า นะแต่ u v อันนี้เราทราบว่ามันคือ นะครับขนาดของ u นะครับ ขนาดของ v แล้วก็โคไซน์เซตา นะครับแต่ว่าขนาดของ u ขนาดของ v ก็คือหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นโคไซน์เซตาก็จะกลายเป็นสองส่วนเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้น sec เซตา นะก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสองนั่นเองนะครับ sec เซตาก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสองนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ใช้ความรู้นะครับในเรื่องของ dot product นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะในเรื่องของเวกเตอร์นะครับนะถ้าเกิดเรามี มุมนะครับ นะเราต้องการที่จะหา มุมระหว่างเวกเตอร์นะครับนะเรามีเวกเตอร์ u นะครับเรามีเวกเตอร์ v นะครับนะเรามีพีชคณิตของเวกเตอร์ นะครับพีชคณิตของเวกเตอร์ นะครับพีชคณิตของเวกเตอร์นั้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามี เวกเตอร์ u นะครับสมมุติว่าเวกเตอร์ u เขียนในรูปของ u หนึ่ง u สอง u สาม นะครับสมมติอยู่ในสามมิตินะครับแล้วก็เวกเตอร์ v นั้นนะครับอยู่ในรูปของ v หนึ่ง v สอง นะครับแล้วก็ v สาม นะครับสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ในบทในหัวข้อนี้นะครับใน dot product นะครับนะก็คือถ้าเกิดเรามี u บวก v นะครับเราก็สามารถที่จะเอา แต่ละ coordinate มาบวกกันได้เลยนะครับก็คือ u หนึ่ง บวก v หนึ่ง นะครับ u สอง บวก v สอง นะครับแล้วก็ u สาม บวก v สาม นะครับนะอันนี้ก็ภาพทางเรขาคณิตนะครับให้นักเรียนจำไว้ว่านะครับมันมาจาก นะครับมาจากกฎสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ กฎสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับนะเวลาเราทำอะไรที่เกี่ยวกับเชิงพีชคณิตนะครับจะมีรูป ทางเรขาคณิตประกอบด้วยเสมอนะครับเวลาทำคณิตศาสตร์ท่านนักเรียนสามารถบอกได้ว่ามันมาจาก อะไรนะครับมันมีความเชื่อมโยงนะครับส่วนใหญ่แล้วเรามักจะ เชื่อมโยงกับ ภาพทางเรขาคณิตนะครับไอ้เจ้า นิยามของ u u บวก v นะครับมันมาจากกฎสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนมีเวกเตอร์ u นะครับมีเวกเตอร์ v นะครับ นะแล้วก็สามารถเอาเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เนี่ยนะมาสร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ นะครับแล้วก็ไอ้เจ้า u บวก v ก็จะเป็น เส้นทแยงมุมนะครับนะของสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับที่เกิดจาก u บวก v นะครับแล้วก็ทิศทางมันก็เป็นทิศทางที่ออกไปทาง u กับ v นะครับอย่าลืมนะครับว่าเราให้จุดเริ่มต้นของ u กับ v นั้นเป็นจุดเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีหลังสีที่ มีลูกศรที่ชี้ออกไปนะครับ นะส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือเรามีเอาอัลฟานะครับ นะเข้าไปคูณกับ u นะครับก็คือเอาสเกลาเข้าไปคูณกับ u นะครับสเกลาคือจำนวนจริงนะครับเข้าไปคูณกับ u ได้ นะถ้าเกิด u เป็น u หนึ่ง u สอง u สาม สเกลาเข้าไปคูณก็กลายเป็นอัลฟา u หนึ่ง นะครับอัลฟา u สอง นะครับแล้วก็อัลฟา u สาม นั่นเอง นะครับ นะซึ่งภาพนะครับ นะทางเรขาคณิตนะครับก็คือมีการยืดหดนะครับมีการยืดหด นะแล้วก็ถ้าเกิดเราเอาอัลฟาคูณเข้าไป u บวก v นะครับนะมันก็สามารถเขียนในรูปของอัลฟา u นะครับบวกกับอัลฟา v ได้ นะครับนะอัลฟา u บวกอัลฟา v ได้นั่นเองนะครับ นะก็ สูตรตรงนี้นะครับก็จะสะท้อนเรื่องเกี่ยวกับนะการยืดหดของ เวกเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีความสัมพันธ์นะครับนะเวลาเราอัลฟาคูณเข้าไปใน u บวก v นะครับเท่ากับอัลฟา u บวก อัลฟา v นะครับมันก็จะมีความเกี่ยวเกี่ยวพันกับในเรื่องของสามเหลี่ยมคล้ายด้วยนะครับนะเพราะว่าเป็นการยื่นขยายด้านนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็มีภาพของสามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้ายซ่อนอยู่นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับในหัวข้อนี้ที่นักเรียนต้องจำนะครับก็คือเราอธิบายไปแล้วซึ่งก็คือโจทย์ในข้อนี้นะครับก็คือ u v นะครับเท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v นะครับโคไซน์เซตานั่นเองนะครับนะโดยที่เซตาเป็นมุมระหว่าง u กับ v นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ในเรื่องของเวกเตอร์นั้นนะครับนะมันก็เหมือนกับ เราพยายามทำเรขาคณิตนะครับแต่ว่าเป็นเรขาคณิตของเวกเตอร์ นะครับโดยเอาพีชคณิตเข้ามาช่วยนะครับในในการคำนวณนะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเข้าใจภาพของมันนะครับก็จะทำโจทย์ได้ ได้ ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับก็เวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวในตอนหน้าเรามาดู หัวข้อของเวกเตอร์กันต่อนะครับในเรื่องของผลคูณอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่า cross product นะครับโอเคครับเวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ